วิ่งออกกำลังกายที่ สาราวักครับ ประเทศ Malaysia เมืองนี้เมือง Kuching นะครับ บรรยากาศดีมากเลยฮะ ชมบรรยากาศ อันนี้เป็นสะพาน ทางคนข้ามนะครับที่ Waterfront ครับอันนี้จะเป็น Waterfront นะครับ อ่า นะครับ ช่วงเย็นช่วงค่ำๆอาจจะมี ดนตรี ประกอบน้ำพุแสงเสียงนะครับ ตรงนี้แต่ต้องช่วงค่ำๆนะครับนี่เป็นตรงช่วงเช้า ก็ ตรงนี้ก็เป็นลาน คนเดินนะครับ ครับ ครับจะเดินได้ตลอด ตลอด ชายฝั่งชายฝั่งเลยนะฮะ เดี๋ยววิ่งกันต่อ ถ้ามีจักรยานก็พาขึ้นมาได้ครับยกเว้นรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้ นะครับ สะพานนี้เปิด อ่าหกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนนะครับ พอหลังจากเที่ยงคืนก็ปิดแล้วครับคนก็เดินขึ้นไม่ได้ ถ้าใครไม่อยากจะข้ามสะพานนะครับจะใช้เรือนี้ก็ได้นะฮะบริการเรือแต่ไม่มั่นใจว่า อ่า ราคาเท่าไหร่นะฮะเพราะไม่ได้นั่งนานแล้ว ครับ เมื่อกี้ กำลังทำอยู่นะฮะเป็นที่ท่องเที่ยว เป็นที่ออกกำลังกายฝั่งนู้นนะครับอันนี้ก็เป็นศูนย์ราชการ โอเคนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ ลานคนเดินนะครับ ช่วงเย็นๆจะมีกิจกรรมเยอะแยะนะฮะ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ว่างๆจะมาอัปเดตช่วงเย็นๆให้ดูนะครับ บ๊ายบาย